สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ป้าเดือนตลอดมานะคะ แล้วก็คอยเอ่อ กดไลค์กดแชร์ให้ป้าเดือนนั่นทุกๆ กดไลค์กดแชร์นั่นคือกำลังใจของป้าเดือนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องจ๋าที่ซอยมาเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนทุกคลิปไปแล้วก็คอยมาฟังป้าเดือนเมาม้อยอยู่ตลอดเวลาเนาะขอให้สู่ผู้สู่คนอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงนะคะ พี่น้องจ๋า ผู้หญิงเรานะคะ การแต่งงานคือสิ่งที่สำคัญเนาะถ้าเราแต่งงานกับคนคนหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็หวังที่จะฝากชีวิตนั้นไว้กับผู้ชายคนหนึ่ง ที่เราคิดว่าผู้ชายคนนั้น สามารถที่จะดูแลเราได้และสามารถที่จะอยู่เคียงคู่กันไปตลอดชีวิต เพื่อที่วันหนึ่งเราเกิดว่าอายุมากขึ้นเราจะได้ดูแลซึ่งกันและกันเนาะนะคะ แล้วในความหวังของแต่ละคนนั้นก็ความคิดของคนเราแตกต่างกันออกไปเนาะเธอก็เดินทางมาที่นี่แหละมาแต่งงานอยู่ที่นี่เนาะนะคะในการแนะนำให้กับเพื่อนคนหนึ่ง แล้ว ก่อนที่เพื่อนจะแนะนำให้มาแต่งงานที่นี่นะคะ เพื่อนก็บอกแล้วนะว่าเธอมาแต่งงานกับผู้ชายคนนี้เนี่ยผู้ชายคนนี้เนี่ยไม่ธรรมดาอยู่สักหน่อยนะเธอต้องยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นถ้าเธออยากจะมาแต่งงานที่นี่ แล้วถ้าเธอคิดว่าเธอทำได้ เธอก็มาแต่งงานที่นี่ แต่ถ้าเธอคิดว่าเธอทำไม่ได้ เธอก็ไม่ต้องมานะคะ เธอก็ เลยถามว่าทำไมอ่ะผู้ชายคนนั้นเขาไม่ธรรมดาสัก มันหมายความว่าอย่างไรนะคะ เขาก็ ถามทีเนี้ยเธอก็บอกเขาก็เธอก็บอกว่า ผู้ชายคนนั้นน่ะ เขาพิการนะคะ เขาพิการและเขาก็ไม่สบายด้วย เขาไม่ได้ไปทำงาน แต่เขามีงานทำสมัยก่อนเนี่ยแล้วเขาก็เกิดอุบัติเหตุหลังที่จากที่เขาเกิดอุบัติเหตุแล้วน่ะเขาก็เลยกลายเป็นคนพิการ แล้วก็ไปไหนไม่ได้อยู่แต่บ้าน แล้วเขาก็อยากจะได้ใครสักคนหนึ่งมาดูแลเขา มาทำงานให้เขาตอนที่เขาทำอะไรไม่ได้ตอนนี้นะคะ แล้วทีเนี้ย การที่เขาจะหาใครสักคนมาดูแลเนี่ยมาอยู่ที่นี่นะคะ จะมาทำงานอยู่ที่เนี่ยมันก็มาไม่ได้ถ้าเราไม่แต่งงานนะคะ เธอก็เลยคิดว่าอ้าวถ้างั้นเธอก็ยอมมาเพื่อที่จะมาแต่งงานที่นี่ แล้วเธอหวังเอาไว้ว่าสักวันหนึ่งอ่ะเธออาจจะได้มีอิสระหรือว่าอะไรอ่ะเพื่อที่จะไปหางานที่อื่นทำอ่า ถ้าเธอมาทำงานอยู่ที่นี่ แล้วเธอก็จะได้ได้เงินอะไรประมาณนั้น เธอก็คิดอย่างนั้นเนาะเธอก็เลยตัดสินใจที่จะมามาแล้วก็มาแต่งงานกับที่นี่อ่ะทั้งพ่อแม่พี่น้องญาติของผู้ชายเขาก็ดีใจนะ แต่เขาดีใจกันคนละอย่างกับที่เราดีใจ เขาดีใจที่ว่า ลูกชายเขาน่ะพิการแล้วก็มีคน มาช่วยดูแลลูกชายเขา เพราะว่าเขาจะต้อง ไม่ได้ดูแลเองในฐานะที่ว่าลูกเขาพิการเขาก็ไม่ต้องมารับภาระดูแลคนพิการอะไรพวกนั้นเพราะเมื่อเขาแต่งงานมีเมียเมียเขาก็จะต้องดูแลเขาต่อไปเขาคิดอย่างนั้นนะคะการ การดีใจของเรามันต่างกันนะคะต่างกันคือเขาดีใจที่จะได้มีคนมารับใช้ลูกชายเขาเราก็ดีใจในฐานะที่ว่า วันหนึ่งเราจะได้มีงานทำหรือว่าเราจะได้เป็นอิสระอะไรอย่างนั้นนะคะคนเรามันต่างทางเดินกันเนาะนะคะ แล้วเธอก็แต่งงานกับเขาอยู่ได้ นานเหมือนกันนะสิบปีเลยนะ โดยที่แต่งงานกันแล้วเธอไม่มีอะไรกันนะแต่อยู่ในอยู่ด้วยกันในฐานะสามีภรรยาในฐานะที่เราจดทะเบียนสมรสด้วยกันนะคะแต่ เรื่องบนเตียงหรืออะไรเนี่ยเขาไม่มีด้วยกันนะคะเพราะว่าผู้ชายพิการเนาะนะคะแล้วเธอก็ไม่ได้คิดตรงนั้นด้วยเธอหวังที่จะว่า มาหางานทำแต่ที่เธอทำงานให้กับเขาเนี่ยเธอก็ได้เงินนะไม่ใช่เธอไม่ได้เงินนะคะเธอก็ได้เงินเงินจาก ทาง ราชการที่ ให้เงินเป็นผู้ดูแล คนพิการอะไรพวกนี้นะแล้วก็ได้ได้เงินจากสามีด้วยนะคะเธอก็ได้เงินส่วนนั้นแล้วเธอก็ยังเหลือเวลา เหลือเวลาที่จะหลีกตัวไปทำงานด้วยนะคะเธอก็ได้เงินนั้นมาสะสมส่งลูกให้ลูกได้เรียนอยู่เมืองไทยนะคะแต่ลูกเขาก็ได้เรียนจบเนาะนะคะเขาก็ไม่ได้ได้จนตรอกซะจนเกินไปเขาก็ได้ในสิ่งที่เขาต้องการเหมือนกันนะคะ ทีนี้อยู่มาไม่นานผู้ชายก็ไม่สบายหนักขึ้นนะคะไม่สบายหนักขึ้นหนักขึ้นจนกระทั่งว่าเข้าโรงพยาบาลเข้าแล้วเข้าอีก เขาก็ไม่ดีขึ้นเพราะว่าการที่ประสบอุบัติเหตุเมื่อครั้งก่อนมานั่นน่ะมันไม่ดีขึ้นนะคะแล้วทีนี้หลังจากที่เขา เข้าโรงพยาบาลบ่อยๆผู้ชายก็รู้ตัวเนาะว่าตัวเองก็คงจะไม่รอดนะคะ อยู่กันมาตั้งสิบกว่าปีผู้ชายก็รู้สึกเห็นใจแล้วก็ สงสาร เมียที่คอยมาดูแลแล้วก็ญาติพี่น้องก็ไม่ได้มาใส่ใจเลยแม้กระทั่งพ่อแม่เขาก็ไม่ได้มาใส่ใจนะเพราะเขาคิดว่ามีคนดูแลลูกชายเขาแล้วไงเขาก็เลยทิ้งให้เป็นหน้าที่ของ เมียไปเลยพูดง่ายๆก็คล้ายๆกับว่าคนใช้นะคะทีนี้ ผู้ผู้ชายนั้นก็สงสารแล้วก็เห็นใจเธอก็บอกกับเธอว่าฉันมีเงินในธนาคารก้อนหนึ่งนะ เธอไปเอาเงินในธนาคารนั้นออกมาซะ ถ้าเกิดว่าฉันเป็นอะไรไปอ่ะ ฉันไม่มี อะไรที่จะให้เธอเลยนะถ้าฉันเป็นอะไรไปอ่ะนอกจากเงินก้อนนี้เพราะว่าบ้านที่อยู่ด้วยกันน่ะมันก็เป็นบ้านเช่านะคะ ถ้าเขาเป็นอะไรไปบ้านเช่าก็คือต้องหมดสัญญาเช่าเขาเธอก็ต้องออกหรือว่าเธอจะเช่าต่อเท่านั้นเองนะคะทีเนี้ยผู้หญิงก็สงสารแฟนเนาะนะคะก็ที่แรกก็ไม่คิดอยากจะทำทีนี้แฟนก็เลยบอกว่าฉันทำใบมอบอำนาจให้เธอนะให้เธอไปเบิกเงินออกมาได้เลยทั้งหมดในธนาคารที่ฉันมีอยู่ก็ไม่เท่าไหร่นะคะเงินในธนาคารนั้นก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ก็เป็นเงินก้อนใหญ่อยู่พอสมควรนะคะสำหรับเราๆเนาะนะคะนี่ผู้ชายก็ทำใบมอบอำนาจให้เธอแล้วก็บอกให้กับแฟนนะว่าอย่าไปเอาออกมาทีละเยอะๆนะเพราะเขาจะรู้ว่าเธอไปเอาเงินฉันออกมาหมด เดี๋ยวเขาจะมาถามเธอว่าเอาเงินนั้นไปไหนหมดนะคะ ให้เอาออกมาทีละสี่ห้าพันจนกระทั่งเงินนั้นจะหมดแล้วถ้าเกิดเขาถามแล้วก็บอกว่าให้เอาเงินนั้นมาดูแลฉันรักษาฉันแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายต่างๆนานาอะไรเธอก็ว่าไปก็แล้วกันแฟนก็ออกความคิดให้เขาก็ดีเนาะนะคะเพราะเขารู้ตัวว่าเขาจะไปไม่รอดแล้วเขาก็ออกความคิดให้กับแฟนให้ทำยังไงเนาะนะคะแล้ว อยู่มาไม่นาน แฟนก็เข้าโรงพยาบาลไม่ได้ออกมาอีกเลยจริงๆนะคะนี่ก็เลยไม่ได้ออกมาอีกเลยจริงๆแต่เขาทำใบมอบอำนาจไว้ให้ตั้งแต่เขายังไม่เสียชีวิตแล้วเนาะนะคะทีนี้ หลังจากที่งานศพผ่านพ้นไปนะคะงานศพนี่ก็เธอก็ต้องเป็นคนจ่ายทั้งหมดนะ ทั้งงานศพทั้งอะไรต่างๆนั่นแหละในฐานะภรรยาเธอก็เอาเงินนั้นด้วยล่ะมาจ่ายแล้วก็เงินของเธอที่เธอทำงานด้วยนั่นแหละเอามาจ่าย พองานศพผ่านพ้นไปแม่สามีกับพี่สาวมาถึงบ้านเลย เอาใบธนาคารน้องฉันมาสิ เอาบัตรเครดิตลูกฉันมาสิ เงินนั้นมีเท่าไหร่ ฉันจะมาเอาเงินลูกฉัน เห็นไหมล่ะคะ จริงอย่างที่ลูกชายเขาเคยพูดเอาไว้ว่า ถ้าฉันไม่อยู่แล้วเธอจะลำบากเขาจะมาทวงสิทธิ์ตรงนี้ของเขา เพราะว่า เออเขาคิดว่าเป็นเป็นลูกหรือว่าเป็นญาติถ้าไม่ได้มีใบพินัยกรรมหรืออะไรเนี่ยเขามีสิทธิ์นะคะ แต่นี่เขาไม่ได้ทำใบพินัยกรรมเอาไว้แต่เขาทำใบ มอบอำนาจเอาไว้ให้นะคะ แต่เงินนั้นออกไปหมดแล้วล่ะนะคะเงินนั้นออกไปหมดแล้วเธอก็เอาใบธนาคารยื่นให้เอาบัตรเครดิตยื่นให้ยื่นให้ทั้งหมดเลยว่าใครต้องการอะไรให้ไปหมดเลยเขาก็ไปกดเงินกันเลยนะคะและในที่สุดเขาก็ไม่ได้เงินนั้นมาเงินนั้นเหลือในธนาคารไม่กี่ร้อยบาทเนาะเขาก็มาถามเธอเลยว่าเงินนั้นไปที่ไหนหมด แล้วเงินลูกฉันอยู่ตั้งเยอะแยะเนี่ยตั้งสองสามหมื่นเงินนั้นหายไปไหนอ่ะ เธอก็พูดแบบว่า ก็ลูกเธอให้ฉันไปเอาออกมาแล้วก็เอามาใช้จ่ายในครอบครัว เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ไปทำงาน ในครั้งหลังๆมาที่เขาไม่สบายหนักขึ้นฉันก็ไม่ได้ไปทำงานต้องมาดูแลเขา เพราะเขาติดเตียงแล้วนะคะถ้าพอเขาติดเตียงแล้วเราก็ไปไหนไม่ได้เนาะนะคะทีเนี้ย แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนใช้กันล่ะถ้าไม่เอาเงินนั้นออกมาใช้ ญาติพี่น้องเขาไม่ยอมเขาขึ้นศาลเลยนะคะเขาขึ้นศาลเลยว่าลูกสะใภ้โกงนะคะลูกสะใภ้ต่างชาติโกงเขาเขาคิดอย่างนั้นเลยเนาะเขาก็ไปที่ไปหาทนายมาสู้เลยนะคะว่าเขาจะต้องเอาเงินส่วนนั้นให้ได้ที่ของลูกชายเขายังมีอยู่ เขาคิดแต่ว่าลูกสะใภ้นี่แหละเป็นคนเอาเงินออกทั้งหมดแล้วเอาเงินไปซุกทั้งหมดเนาะนะคะเธอก็เมื่อไปถึงนั่นทนายของทางทางเธอก็ยื่นใบมอบอำนาจให้กับทางทนายทางศาลดูว่าเขาทำใบมอบอำนาจเอาไว้ ที่เพื่อที่จะให้เมียเขาเนี่ยได้ไปเอาเงินออกมาใช้จ่ายในการที่เขาไม่สบายอยู่ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเรียกร้อง แล้วคุณเป็นแม่ก็จริงอยู่ คุณไม่ได้อยู่ในครอบครัวแล้วนะคะ นั่นเขาเป็นผัวเมียกัน แล้วเขาก็มีใบมอบอำนาจให้กัน จะเป็นแม่หรือเป็นพี่สาวเป็นใครก็ช่าง ถ้ามีใบมอบอำนาจให้มาแล้ว พวกคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเรียกเรียกร้องเงินส่วนนั้นคืนนะคะศาลเขาก็สั่งออกมาว่า พวกเธอไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเรียกร้องเงินตรงนั้นได้เลยนะคะ แล้วในที่สุดเธอก็พ้นจากข้อหาตรงนั้นมานะคะ แล้วแม่ผัวเขาจนกระทั่งวันนี้ก็ยังไม่มองหน้ากันเลย เพราะเขาคิดแต่ว่าเธอโกงลูกชายเขาอยู่ตลอดเวลานะคะ นี่แหละชีวิตคนเรานะคะ ไม่เหมือนกัน อย่าคิดว่าเรามาแล้วอะถึงแม้ว่าลูกเขาจะพิกลพิการยังไง เขาก็ไม่ได้คิดหรอกนะว่าเราเป็นลูกสะใภ้เขาคิดอยู่อย่างเดียวก็ว่าหัวดำคนใช้ คนใช้ลูกชายฉันเท่านั้น เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะเผยหน้ามาเป็นสะใภ้นะคะ ลาไปแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนด้วยนะคะ เพราะว่าชีวิตคนเราไม่เหมือนกัน อย่าเอาไปคิดว่าเป็นชีวิตของตัวเองหรือว่าของใครนะคะ ลาไปแล้วนะคะ